ชาบูทำไมหน้าบวมอ่ะลูกฮะ ทำไมหน้าบวม ฮะ ทำไมหน้าบวม หืม ฮะลูกทำไมหน้าบวม ทำไมนี่ทำไมหน้าบวมตาบวมนอนเยอะเหรอลูก นอนเยอะเหรอหืม นอนเยอะ นอนเยอะ นอนเยอะไป
อ๋อ
นอนเยอะไป
เอาถุงมาให้
แขวนดิแขวนดิแขวนไว้สักพักนึงดิ แขวนดี วิ ค้อน
เอาหูมันออกจากถุงเลย
ทำตาปิ๊บปิ๊บ
ติดหัว
ทำตาปิ๊บปิ๊บแล้วก็ค้อนอ้าวแล้วทำไมเปียกอ่ะ อ๋อถุงเปียกถุงเปียก ให้ชีวิตสดใสเจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี อยากออกไป เหรอ อยากออกไป อยากออกไปจับนก
บอกย้ายไหม หืม โดด
นกไม่ยอมมาค่ะคุณผู้ชมนกไม่ยอมมา นกอยู่ในพุ่มไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ไม่เอาไปห้อยใต้ต้นไม้
ถ้าห้อยไว้ใต้ต้นไม้ก็กล้องจับไม่ถึงไง กล้องจับไม่ถึงไง มองกันตาเหล่แล้วแม่ ตาละเลตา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 เลแพรวาน้องเบียดต้นไม้แม่ล่วงเลยล่วงเลยแพรวาเอ้ย แล้วก็ยกต้นลิ้นมังกรแม่ออกไปไว้หน้าบ้านให้ด้วยลิ้นมังกร กระถางลิ้นมังกรน่ะลูกเอาแต่กระถางไปเอาถาดรองไว้ อ่ะ เอารู้จักด้วยเยี่ยมมาก รู้จักด้วย นกตัวใหญ่นกตัวใหญ่แม่ก็หวังว่านั่นน่ะนกตัวใหญ่จะแวะมากินมะละกอ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไว้ด้านล่างตรงนั้นแหละ ด้านล่างหน้าประตู ด้านล่างกับพื้นน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ออกมาไม่ได้ลูก จัมโบ้เยอะ จัมโบ้เยอะแล้วก็มีสาวแหล่ด้วยหนูไม่รอดแน่หนูเป็นแมวเด็ก ออกไปไม่ได้ลูกออกไปไม่ได้มองได้ลูกออกไปไม่ได้ ลุ้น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 นกมากินมะละกอค่ะคุณผู้ชมลุ้นไม่ได้ลูกออกไปไม่ได้ ชาบูอย่าดื้อสิลูก ออกไปไม่ได้ หนูเป็นแมวเด็ก ออกไปไม่ได้ เดี๋ยวโดนไอ้จัมโบ้มันขย้ำเอา จัมโบ้ตัวใหญ่ แล้วก็ยังมีหมาใหญ่อีกรู้ไหม หมาใหญ่ก็มี แมวจัมโบ้ตัวใหญ่ๆก็มี หนูเป็นสลิดตัวเล็กแค่นี้ สู้เขาไม่ได้หรอก รู้ไหม น้องนกลูกอัญชุลี แปลกใจทำไมนกไม่ลงมากินมะละกอสุกของแม่ นั่งเฝ้าอยู่ นั่งเฝ้าอยู่เนี่ย นั่งเฝ้าอยู่เนี่ย